ท่านผู้ชมครับจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีนำผ้าขาวม้าไปคล้องคลอไปสู่สายตาชาวโลกทำให้ตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการร้านผ้าขาวม้าที่จังหวัดจันทบุรีต้องรีบตัดเย็บผลิตภัณฑ์เพื่อให้ทันกับความต้องการของลูกค้า ที่ส่วนใหญ่ชื่นชอบเพราะว่าลวดลายที่มีความเก๋ไม่ซ้ำใคร แล้วก็สามารถสวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยไม่มีตกยุคครับ
อุมาหญิงพิการทางการเคลื่อนไหวเจ้าของร้านอุมาผ้าขาวม้าอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเร่งตัดเย็บกางเกงเด็กที่ลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มเข้ามาตามเทรนด์ผ้าขาวม้าที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหยิบคล้องคอจนกลายเป็นกระแสฟีเวอร์
นายกเอาไปโชว์ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะ มาดูผ้าขาวม้าอาจจะเอาไปตัดเป็นเสื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนก็ซื้อกางเกงไปให้เด็กๆใส่กัน เพราะตอนนี้เห็นเด็กๆเขาเริ่มใส่เป็นกางเกงผ้าขาวม้าออก ตอนนี้เป็นแฟชั่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ เป็นแฟชั่นเพราะว่าวัยรุ่นก็ใส่นะคะ วัยรุ่นก็หันมาใส่ผ้าขาวม้า เด็กๆก็ใส่ งานบวชงานแต่งอย่างเงี้ยบางทีเขายกเป็นทีมผ้าขาวม้ากันเลย ผูกเอวมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแฟชั่นที่ไม่อายใครแล้วก็ ทันสมัยด้วยนะคะ สีจะสดตลอดค่ะ ลวดลายก็คือดูดีค่ะ มีน้องอยู่ที่ว่าลูกของพยาบาลอ่ะเขาใส่ตั้งแต่น้องเกิดเลยจนทุกวันนี้น้องอยู่ม.2 ม.3 แล้วก็ยังใส่กางเกงขาโค้ยผ้าขาวม้าที่ร้านอยู่เลยค่ะเขาบอกว่าลูกเขาใส่สบายและชอบ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยใส่ <laughs> เป็นรอยต่อใต้ขาหรือว่ารอยต่อทุกจุดเนี่ยเราจะโค้งแล้วกลับมาเย็บกดทับหมด ไม่ว่าหน้าหลังหรือช่วงไหน เนี่ยเราก็จะเย็บหมดเลยค่ะ
ความพิถีพิถันที่อุมาตั้งใจตัดเย็บเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในคุณภาพผลิตภัณฑ์ของทางร้าน
ว่าจะรับรองเรื่องคุณภาพการซักนี่ของผมเนี่ยหลานป้าใส่
จนปัจจุบัน
ใส่
นอกจากกางเกงที่มีไซส์ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงผู้ใหญ่กระเป๋าและหมวกจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้น
แล้วตัดได้ ใช้สายผ้าขาวม้าหมดเราจะไม่ใช้เป็นผ้าขาวม้ามีประโยชน์สารพัดเลยค่ะ ทำได้หลายอย่างเป็นเสื้อผ้าได้เป็นอุปกรณ์เป็นย่ามเป็นกระเป๋าเป็นหมวกเป็นอะไรได้หมดนิ่ม พระบอกว่างานผ้าขาวม้าเนี่ยใส่สบายที่สุดเลยค่ะ ใส่สบายแล้วก็ไม่ตกเทรนด้วย
ปัจจุบันผ้าขาวม้าไม่เพียงเป็นแค่ผ้าสารพัดประโยชน์แต่ยังกลายเป็นแฟชั่นได้เป็นอย่างดีเพราะมีลูกค้ากลุ่มนักเรียนสั่งไปสวมใส่ หากได้รับการต่อยอดเชื่อว่าผ้าขาวม้าจะกลายเป็นแฟชั่นที่มีสีสันไม่ตกยุคและสวมใส่เมื่อไหร่ก็ได้ไม่อายใคร NBT ภาคกลางรายงาน